สวัสดีครับผมวันนี้เชฟ กุ๊กซาพาเซจะพามาผัด หมูกรอบพริกไทยดำครับผมก่อนอื่นลงพริกไทยดำเลยครับผมคั่วให้พริกไทยดำหอม หมูกรอบพริกไทยดำ กุ๊กซาพาเซ ครับแล้วก็เราก็ ใส่ซอสปรุงรสที่เรา ปรุงไว้ทุกอย่างรวมกันหมดละ ครับใส่ผักลงไป นะครับ หมูกรอบพริกไทยดำ เติมน้ำซุปนิดหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวซอสของเรามันแห้งมันจะเค็ม เติมแป้งมันไปครับผม แล้วก็เติมด้วยซีอิ๊วดำ ซอสครอบจักรวาลเราเราปรุงไว้หมดแล้วครับ หมูกรอบนี่เราจะใส่หมูกรอบลงไปครับ ก็ผัด สุดยอดครับ หมูกรอบพริกไทยดำ เราก็ผัดจนกว่า ผักจะสุก ใส่กระเทียมเจียวไปนิดนึง ต้นหอมครับผมต้นหอมใส่สุดท้ายเพื่อนเลย สีสัน สุดยอด นี่ครับผม หมูกรอบผัดพริกไทยดำ โอเคครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับหมูกรอบผัดพริกไทยดำโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ